เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนะครับ PAMU ครับในช่อง PAMUdesu นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมอืมอืม Session Session Skateboard Sim นะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ครับเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ มีอัปเดตมาเป็นอัปเดตที่ทำให้แบบตัวเกมนี่ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เออโอเคครับ ก็เป็นตัวตัวอัปเดตที่ทำให้ตัวเกมดูดีขึ้นนิดหน่อยไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ซึ่งทุกคนจำคลิปที่ผมเล่นเอิมอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวผมเดินเอาก็ได้จำคลิปที่ผมเล่นแบบอืมเกมสเก็ตอันเนี้ยนะครับ ที่ผมเขียนว่ามันเล่นยากจะจัดเลยนะครับ ที่ตอนนั้นผมแบบเล่นไม่ค่อยจะเป็นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับพอผมได้มาจับอีกรอบนึงครับ นี่เป็นครั้งที่สองเลยนะครับ หลังจากคลิปนั้นนะผมก็ไม่ได้โหลดเข้ามาเล่นอีกเลย พอมาเล่นแล้วผมรู้สึกได้เลยว่า ผมไม่รู้ว่าผมเก่งขึ้นหรือว่าเกมมันเล่นง่ายแบบมันแบบมันทำให้มันแบบการควบคุมมันดูดีขึ้นนะแบบกระชับขึ้นนะมันค่อนข้างผมค่อนข้างที่จะแบบเล่นได้ flow เลยนะครับ แต่ว่าก็เห็นอย่างแตกต่างได้ชัดนะครับ ว่าแบบการไถอะไรแบบเนี้ยมันแอนิเมชันมันเปลี่ยนนะครับ แล้วก็การเตะ flip เตะอะไรแบบเนี้ยก็เปลี่ยนไม่เยอะนะครับ แต่ให้ความรู้สึกว่าเกมมันเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งผมชอบมากเลยครับ มันจะได้เหมือน SkateXL นะครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวนะครับ คือที่ทุกคนอาจจะดูอยู่นะครับ ในคลิปเนี่ยอาจจะมี อืม <laughs> อาจจะมีอาจจะมีภาพแตกนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบคลิปกระตุกนะครับ จริงๆนี่ผมเล่นเนี่ยผมไม่กระตุกนะครับ ถึงผมอาจจะปรับไว้ Epic ก็เหอะครับ แต่เวลาที่ผมอัดคลิปเมื่อไหร่นะครับ โอ้โห ผมเข้าไปดูคลิปตัวเองนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งโหลดเกมนี้มานะ เพราะผมลบไปแล้วรอบนึงนะครับ พอโหลดกลับมาเล่นดูอีกทีนะครับ แล้วผมลองอัดคลิปดูนะครับ โอ้โห อย่างแหลกเลยครับ ก็เลยผมก็เล่นผมปรับ low ไว้ทุกอย่างเลยครับ ตอนเนี้ย แล้วก็ปรับแค่เอฟเฟกต์เป็น High อย่างเดียวนะครับ เพราะถ้าผมไม่ปรับเอฟเฟกต์เป็น High นะครับ มันจะดำมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้อเสียของเกมนี้นะครับ แค่แบบสเปคคอมผมมันมันไม่แรงนะครับ โอเคครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะมาโชว์ให้ดูนะครับว่าอัปเดตใหม่เนี่ยมันทำให้จากคนไก่กาอย่างผมนะครับ กลายเป็นผู้เป็นคนได้หรือเปล่าครับอือหือ first try นะครับ เมื่อกี้ครับ ว่าแต่ backside flip ข้ามราวเหล็กว่าไงครับ เฮ้ย โอ้โห เกือบรอเลยโอเคครับ คือจริงๆเนี่ยผมโหลดมานะครับ แล้วมันไม่ได้เซฟเนี่ยครับ แล้วมันต้องไปแบบเล่น tutorial ใหม่นะครับ ผมก็ไปเล่นมาแล้วผมก็แบบค่อนข้างเข้าใจการเล่นเยอะขึ้นนะครับ เวลา grind เวลาอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างต่างจาก SkateXL นะครับที่เราเล่นกันนะครับ Switch heel ขึ้นมานะครับ um Switch Tre เนี่ยเออเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งครับ สิ่งที่ผม ไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบนะ แต่ว่า แต่ว่ามันเป็นรู้สึกว่ามันเป็นแบบสิ่งที่แบบ มันก็มีมันก็ดีนะครับ สมมุติว่าถ้าผมเนี่ยวางวางผมสามารถเลือกการวางเท้าได้นะครับ อย่างเช่นผมแบบวางแบบจะป๊อปตรงๆนะครับ มันก็จะแบบเห็นไหมครับเท้าหลังผมก็จะวางตรงกลาง tail เลยครับ ป๊อปตรงๆอะไรแบบนี้นะครับ หรือไม่ถ้าผมแต่ถ้าผมอยากจะควักเมื่อไหร่ครับที่ใครเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับรู้จักการควักไหมครับควักด้วยเท้าหลังเท้าหน้าอะไรแบบนี้ครับ ก็แบบมันเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลองดูเท้าผมนะครับเนี่ยครับนี่ธรรมดาครับอันนี้ควักนะครับ คือมันจะแบบเอาเท้าออกมาข้างนอกนะครับ มันจะแบบเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันจะ มันจะ เอาไงอ่ะคือมันเอาเอานิ้วออกมา เอานิ้วออกมาเกี่ยวไว้ตรง ตรงตรงตรงนั้นอะตรงนั้นของสเก็ตบอร์ดเลยครับ อะไรแบบนี้ซึ่งมันค่อนข้างดีเลยครับ คือคือผมจะได้รู้ไงว่า เออครั้งไหนผมจะทำ คือแบบคนจะได้รู้นะพอผมมาควักเงี้ยแล้วแสดงว่าผมจะทำเป็นสามร้อยหกสิบนะครับ ถ้าผมไม่ได้ควักนะครับ มันก็จะเป็นแค่ เฮ้ยอะไรเนี่ย ร้อยแปดสิบ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ tail slide โอเคครับ ก็ยังไม่เก่งมากนะครับเกมนี้ เพราะว่า ผม <laughs> มัน มันก็ยังไม่ชินนะครับ คือเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ใน quest นะครับ เห็นไอคอนตรงนั้นนะครับที่ขึ้นมา โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกับผู้ชายตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็กด A กดค้างนะครับ อะไรวะ เขาบอกว่าบัตรผ่านรถบัสนะครับ โอเคครับ ก็คือมันจะให้เราฝึกการ manual นะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เพื่อจะได้ เพื่อจะได้บัตรผ่านรถบัส คือผมไม่ได้จะไปไหนเนี่ยครับ โอเคครับ เราต้องไป manual นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก objective ก็คือให้ manual หรือไม่ก็ nose manual นะครับ switch manual fakie manual แล้วก็ป๊อปท่า ป๊อปท่าออกนะครับจาก manual โอเคครับ easy นะครับ เขาบอกว่าจำไว้ให้ดีนะว่า เอ่อ manual นะครับ คือการแบบ เอ่อจอยสติ๊กไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือแบบอย่าให้มัน อย่าให้มันแบบ เออ <laughs> อย่างนั้นแหละครับ อย่าให้มัน ก็คือแบบเราต้องโฮ ไม่ใช่โฮ เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าแบบ อะไรอ่ะ มันเรียกว่าอะไรวะภาษาไทยอ่ะ โฮโฮ ก็คือการแบบบังคับอ่ะ โอเคครับ ประมาณนั้นแหละครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมนึกไม่ออกแล้ว โทษจริงๆครับ เอ้ย เนี่ยครับเขาแสดงให้ดู อ๋อ โอเคครับ ซึ่งโอ้ยโอ้ยกระตุกครับ ซึ่งโอเคครับ เดี๋ยวผมจะ set marker ไว้ตรงนี้นะครับ กด D-pad ลงค้างไว้ครับ โอเคครับ กด Y ขึ้นสเก็ตบอร์ดครับ เราจะทำ manual กันครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ รอบสองมีครับ รอบสองยังมีอยู่ครับ รอบสามก็มี ใครบอกไม่มี ใช่ปะ นี่ไง โอเคครับ ต่อไปก็เป็น nose manual นะครับ เราต้องกลับมา โอเค โอเคครับ yes เอ้า ไม่ผ่านเหรอ <laughs> หรือว่าเมื่อกี้เท้าหลัง เอ้ย ไม่ใช่แบบล้อหลังโดน โอเค <laughs> ผมทำไม่ได้นี่ ทำไมมันติ๊กถูก switch manual โอเคครับ อ่า switch manual ก็ต้อง โอเคครับ switch manual โอเคครับ ต่อไปก็ fakie นะครับ โอเคครับ fakie fakie ทำไงวะ ยังไง <laughs> โอเคครับ ต่อไปก็เป็น pop out จาก manual นะครับ โอเคครับ easy ครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะทำ manual แล้วก็ kick flip ออกนะครับ น่าจะดูดีมีสไตล์ สวยงาม เอ้า อีกทีหนึ่งมันต้องอีกทีหนึ่ง งั้นผมจะเป็นทำเป็น nose manual แล้วก็ nollie flip ออกนะครับ <laughs> no เอาใหม่ครับ ผมมีปัญหากับการ delay ของเกมนี้มากเลยครับ โอ้ย ตกใจ <laughs> อยู่ดีมันก็หยุดนะครับ โอเคครับ ก็เกมนี้มันออกแนวเป็นยังไงอ่ะ มัน มันไม่เหมือน SkateXL นะครับ คือแบบมันเก็บเงินซื้อของอะไรแบบนี้ได้นะครับ เรา เรา เราก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ ก็แบบเหมือนเป็นแบบ อาร์ พี จี เล็กน้อยนะครับ ก็ไม่เชิง อาร์ พี จี หรอก ไม่ได้แบบอัพตัวละครนะครับ แต่หมายถึงแบบเอาไปซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะครับ โอ้ เฮ้ย ทำไม kickflip เมื่อกี้สวยอย่างไรอ่ะ มันแบบมัน flip แบบ มัน flip ช้าๆ โอเคครับ ผมทำไม่ได้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปภารกิจต่อไปกันเลยนะครับ ขอคอยนะ ขออภัยในความแหลกด้วยนะครับ ก็ อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของเกมนี้นะครับ แค่จะมาบอกว่าอัปเดตนี้มันก็แบบ ค่อนข้างดีนะครับ ที่จะซื้อมานะครับ เอาพี่มาทำอะไร เป็นไงเพื่อน ฉันชื่อว่ามาร์ค หวัดดี ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันหวังว่านายจะไม่โง่เหมือนเพื่อนของนายนะ อืม โดโนแวนเนี่ย กำลังหาบัตรผ่านอยู่ใช่ไหม นี่ไงมีเหลืออยู่พอดีเลย ฉันอยากได้ ฉันต้องการแค่อันเดียวนะ ถ้าจะ ถ้าอยากจะได้เนี่ยก็ อืม ไปดูราวเหล็กตรงนั้นสิ แล้วก็ขึ้นรถบัสไปบรุกลินนะครับ สะพานบรุกลินนะครับ โอเคครับ ทำไมผม อ๋อ นี่ไงป้ายรถบัส เอ้ย เกมนี้มันอะไรวะเนี่ย มันขึ้นรถบัสได้เหรอวะ ได้บัตรผ่านรถบัส สรุปนี่ผมก็คิดว่ามันคุยอะไรกับรถบัสใช่ไหมครับ ที่ไหนได้แม่ง <laughs> มันจะไปเมืองอื่น อุ้ย มันเป็นแมปเลยนี่หว่า นี่ไง เราต้องไป สะพานไม่ใช่สะพานบรุกลินหมายถึงอะไรวะแบงก์อะ ธนาคารเออธนาคาร <laughs> เอ้ยมาถึงแล้วเอารถบัสไปไหนวะเมื่อกี้กดทีเดียวมาถึงเลย ไงครับ โอเคครับ เอ้ยมีคนอยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องไปคุยกันนะครับ ใครวะเนี่ยหน้าคุ้นๆอ๋อคนนี้นักสเก็ตนี่ว่าชื่อว่าอะไรวะใครที่มันแบบเขาเขาเล่นแบบโหดๆอะ อะไร ว่าไงเพื่อนอยากจะสเก็ตงั้นเหรอ เอ่มดูเหมือนว่า manual pad เนี่ยจะ จะจะแบบพร้อมสำหรับนายแล้วนะ นายอาจจะ รอรอจนกว่าจะแห้งก็ได้นะหรือไม่ถ้าอยากจะทำก็แบบ เป็น ก็แบบมันดีนะ <laughs> ไม่ใช่มันดีดิเขาเรียกว่าอะไรอะ challenge อะไรวะท้าทายเออ พอดีผมตกภาษาไทยนะครับ โอเคครับ เขาบอกว่า manual pad ตรงนี้มันลื่นไม่ใช่เหรอวะ เพราะมันเป็นหินอ่อนนะ โอเคครับเอามา มา เดี๋ยวผมจะเป็น nose manual ไปแล้วกัน โอ้โหอย่างสวย I'll show you balance โอเคครับ ยังไงอะแป๊บนึงนะผมไม่ได้อ่านเมื่อกี้เอาใหม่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 หรือว่าผมต้องเป็นแค่แบบ แมนนวลเฉยๆวะเอ้ยอย่าพึ่งโอ้โหผม เอ้ย โอเค Get into and pop โอเคครับอีกรอบหนึ่ง สามรอบ โอเคครับ Nollie inward out สวยงามครับเจ๋งมากเพื่อน นายเนี่ยโหดจริงๆเลยนะเนี่ย เขาบอกว่าโดนัลวานเนี่ยลื่นหัวแตกไปแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ย <laughs> คิดว่าเขาคงจะกลับมาแหละ ชื่อของฉันคือ ดาเอวอนนะครับยังไงก็เถอะ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะ โอเคครับ เขาเป็นนักสเก็ตจริงๆนะครับคือผมจำได้เลยนะแต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับ ผมเมื่อก่อนผมเคยดู setup board ของเขานะเอาใครมาอีกวะ เขาบอกว่าเพิ่งผ่านอะไรมาร้านพิซซ่าชื่ออะไรวะชัดชัดแทมชัดแทม เพิ่งผ่านร้านพิซซ่าชัดแทมมานะครับแล้วก็ พวกเอ่อพวกกาดเนี่ยหายไปหมดแล้ว ดูเหมือนว่า จะไปไปขึ้นเหล็กซะหน่อยนะครับ โอเคครับ พอดีรปภไม่อยู่แล้วครับ เราก็ต้องก้าวร้าวหน่อยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็มีเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ SkateXL ไม่มีนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็แบบให้ความบันเทิงได้เลยนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เนื้อเรื่องแบบ เออ ไม่ใช่เนื้อเรื่องแบบเกมแบบ Triple A นะครับ <laughs> เอ้ย อื้อหือ แต่มันก็คือแบบสิ่งที่แบบเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับนักสเก็ตนะครับ ว่าแบบ เออ เรายังไงอะ มันก็เหมือนประมาณว่าเราเป็นนักสเก็ตมือใหม่แล้ว แล้วแบบเราก็มาเจอคนต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปสเก็ตที่ร้านพิซซ่า แล้วร้านพิซซ่าไปทางไหนวะ ผมปีนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอ้โห พอเกมนี้มันต้องเดินเองนะครับ เพราะว่ามันกด Y แล้วมันขึ้นแบบเป็น marker ไม่ได้นะครับ มันต้องเดินเองแล้วแบบค่อนข้างจะไกลนะครับโอเคครับ ถึงแล้วนะครับ เอ้ยไงเพื่อน เมื่อเมื่อเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ย ฉันคิดว่านายเนี่ยพูดอะไรเกี่ยวกับ front side หรือ back side อะไรหรือเปล่าเนี่ย สำหรับ front side grind นะครับ ก็คือ ก็คือการหันหน้าเข้ากับเหล็กนะครับ ง่ายใช่ไหมล่ะเพื่อน โอเคครับ ซึ่งยังไงเนี่ย เราตามสายลมไปนะครับ สายลมมันไปไหนของมันวะอ๋อ นี่ไงสายลมมันนำทางเราไปครับ โอ้ พูดไปหนึ่งทีครับ เอ้า หายไปไหนแล้ววะ คือมันให้ทำ มันให้ไปไหนเนี่ย ผมงงมากเลย อยู่ตรงนู้น แป๊บนึง มันให้ทำอะไรอ่ะ ผมงงอ่ะ คือมันจะให้ไกลใช่ไหมแถวเนี้ย ผมว่าน่าจะใช่แน่เลย งั้นผมจะทำเป็นผมอยากเล่น ผมอยากเล่นราวเหล็กอ่ะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ โอเคครับ หาไม่เจอ งั้นผมเล่นเป็น ledge แล้วกันนะครับ ก็คือแบบพวกขอบอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวผม set marker โอ้โห บุดไปหนึ่งที โอ้ no โอเคครับ ต้องเป็น front side tail นะ โอ้ ผมจะทำ front tail นี่ยากมากเลยครับ เกมนี้ โอเคอุ้ยโอ้โห <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนะเมื่อกี้ ไม่ <laughs> ได้คิดที่จะทำเลยโอเคอีกรอบนึงครับ ทำ front side สามแล้วก็ back side สามนะครับ ผมอยากเล่นในเนี่ย ผมอยากเล่น Smith อะ kick flip Smith เล่นไงวะ เล่นไงวะ ไม่ใช่อย่างนี้ดิวะ สมิธมันเล่นยังไงอะผมไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อ มันต้องมีวิธีสิครับ โอเคครับเอาใหม่ เอ้ย อื้อหือ เล่นไงครับเนี่ย โอเคครับงั้นผมจะเอาเป็นแค่ blunt slide เลยกันครับ โอเคครับไม่ได้สักอย่าง งั้นเอาเป็น board slide เลยกันนะครับ โอเคครับผมไม่ได้สักอย่างเลยครับ งั้นผมเอา tail อีกรอบหนึ่ง kickflip ออกโอเคครับ ต่อไปก็เป็น backside มั่งนะครับ ซึ่ง backside ก็ต้องเป็นทางนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยว backside ผมก็ต้องหันหลังกลับมานะครับ ตรงนั้นมันค่อนข้างเตี้ยเกินไปครับ โอเควาง marker โอเคครับเป็น kickflip kickflip crooked นะครับ no เอาใหม่ครับ เกือบแล้ว โอ้โหทำไมมันไม่ถึงเนี่ยผมงง ไม่ไม่นับด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> เอาใหม่ โอเคงั้นผมจะเอาแค่ crooked อย่างเดียวก็พอนะครับ รู้สึกว่า โอเคครับอีกทีนึงครับ back tail นะครับ มันไม่ใช่ back tail แก้มือครับแก้มือครับ โอเคครับ โอเคเอาใหม่ no อีกทีนึง เอาแล้วไม่ขึ้นมาบนเนี้ยโอเคครับไม่เป็นไรครับผ่านแล้วนะครับ What โอเคครับ โอเคครับวันวันนี้ผมขอตัวแค่นี้ก่อนนะผมง่วงนอนมากเลยนะครับ คือผมเจอเกมนี้ทีไรผมง่วงนอนตลอดเลย ผมไม่ได้ผมไม่ได้อคตินะครับแต่ว่ามันแหลกอะคอมผมมันไม่ไหวอะ <laughs> คือมันมันไม่ใช่แหลกตอนผมเล่นนะแต่มันแหลกตอนผมอัดนะคือผมเล่นลบสเก็ตบอร์ดผมพังแล้วเนี่ย โอเคครับเกมนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อคอมใหม่ก่อนนะครับ แล้วเราจะมา cast กันนะครับทุยไม่ใช่ครับตอนนี้แบบเงินไม่ค่อยจะมีนะครับตอนนี้ เก็บเงินอยู่นะครับพอดี พอดีเก็บเงินไว้ซื้อเกมสเก็ตสี่นะครับ ที่กำลังจะออกมาเมื่อตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วถ้าใครอยากถ้าใครแบบโอเคกับการกระตุกแบบนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ แล้วผมก็จะได้มีกำลังใจในการ <laughs> ทำเกมนี้ต่อนะครับ ก็ อี พี สามนะครับ หมายถึง อี พี สาม กับ อี พี หน้า อี พี สอง เนี่ย อันนี้คือ อี พี สอง นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวนะครับ อัปเดตนี้ก็ดีมากเลยนะครับ ใครมีอยู่แล้วก็โหลดมาใหม่นะครับ <laughs> เผื่อใครลบไปแล้วเหมือนผมนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็กู๊ดไนท์นะครับ ก็นอนหลับฝันดีนะครับ ช่วงนี้พายุเข้าผมไปแล้ว บาย